Money Product วันนี้มาเริ่มต้นกันที่บลจ.กรุงศรีเสนอขายกองทุนเปิดกรุงศรีตราสารหนี้ 6M 107 อายุประมาณ 6 เดือน ลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศ ผลตอบแทนประมาณ 2.55% ต่อปี ลงทุนขั้นต่ำ 10,000 บาท เสนอขายวันที่ 26 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2557 ค่ะบลจ.ทิสโก้เปิดขายกองทุน Tisco Mid Small Cap Equity เพื่อการเลี้ยงชีพ ลงทุนแบบระยะยาวเพื่อการเกษียณที่มั่นคง มูลค่าโครงการ 1,000 ล้านบาท ซื้อขั้นต่ำ 5,000 บาท ครั้งต่อไปครั้งละ 1,000 บาท เสนอขายวันที่ 25 สิงหาคมถึง 8 กันยายน 2557 ค่ะด้านบมจ.ไทยคมเตรียมออกหุ้นกู้แบบไม่ด้อยสิทธิ์อายุ 5 ปีและ 7 ปี วงเงินไม่เกิน 5,000 ล้านบาท อันดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ A- โดย Tris Rating ค่ะ ฝากบมจ.ช.การช่างเตรียมออกหุ้นวงเงินไม่เกิน 2,500 ล้านบาท อายุ 5 ปี 9 เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.8% ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุก 3 เดือน เสนอขายวันที่ 25-27 สิงหาคม 2557 อันดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ Triple B บวกโดย Tris Rating ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ